ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆนะครับวงน้องที่แบบว่ารับในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราได้นะครับเนาะแล้วก็สามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับวงน้องเราก็กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาพร้อมกิจกรรมแจก skin ปืนฟรีๆนะครับวงน้องถึง5 skin เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าทุกคนนะครับเนาะก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่ยังไม่รู้นะครับวงน้องเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถรับตัวละครได้จริงๆนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีห้ามพลาดเลยนะครับวงน้องเพราะว่าตัวละครนะครับเนาะที่จะสามารถรับได้นะครับวงน้องก็มีทั้งหมอโคนะครับเนาะแล้วก็ยังมีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องฮายาโตะมอโคอะไรก็มีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีเตรียมรับตัวละครฟรีๆได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับวงน้องเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะสามารถรับได้ 100% แน่นอนนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าจะสามารถรับได้ฟรีๆนะครับวงน้องก็มีทั้งลูกซองดีแท็ก็มีนะครับเนาะ XM8 ก็มีนะครับวงน้องก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะแล้วก็ใครที่แบบว่าเป็นสายฟรีเข้ามาแล้วไม่มีเพชรนะครับวงน้องแต่อยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับเนาะกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับวงน้อง1สัปดาห์พี่แจก1ครั้งนะครับเนาะก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า200 บาทกับตัวละครเอสลองอีก1ตัวนะครับวงน้องก็สามารถรับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปไหนถึงนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะมีการประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่ามาแจกตัวละครให้ฟรีๆนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมของเซิร์ฟเราเลยนะครับวงน้องที่แบบว่าเป็นกิจกรรมสำนักปะทะเดือดนะครับวงน้องเราก็ไล่มนเด็ดเสกไอเทมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือเท่มากเลยนะครับเนาะก็มียัน5แถวตรงนี้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ของฟรีนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับจะมาแจกทางด้านของตัวละครฟรีๆนะครับวงน้องก็คือสำหรับตัวละครฟรีๆที่จะมาแจกนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะเข้าครบ7วันนะครับวงน้องก็รับไปเลย ในส่วนของตัวละครฟรีๆ1ตัวนะครับเนาะเราสามารถเลือกได้เองนะครับวงน้องกับตัวละครนะครับเนาะในนี้นะครับวงน้องก็มีตัวละครนะครับมาแจกเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องถ้าไม่อยากได้ตัวละครนะครับเนาะอยากได้บัตรสร้างห้องก็มีนะครับวงน้องบัตร EVO ก็มีนะครับเนาะแล้วก็มีพื้นหลังนะครับเนาะมีโปรไฟล์ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องของฟรีนะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับมาแจกตัวละครให้ฟรีๆนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับจะเริ่มแจกนะครับวงน้องก็คือจะเป็นวันที่ 20 นะครับเนาะจนถึงวันที่ 6 เลยนะครับวงน้องที่แบบว่าจะสามารถรับตัวละครได้ฟรีๆรับของฟรีๆได้นะครับเนาะก็เยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับเนาะเราก็ อีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับวงน้องก็จะเล่นได้แล้วนะครับเนาะประมาณ 2 วันข้างหน้านะครับวงน้องก็รอรับตัวละครได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าวันที่ 20 นะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จับประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็หลายๆคนคงถามนะครับเนาะว่า skin ปืนก็สามารถรับได้หรือเปล่านะครับวงน้องพี่ขอบอกไว้เลยนะครับเนาะว่า skin ปืนนะครับวงน้องก็สามารถรับได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวไปแต่ละอันละกันนะครับวงน้องก็คือพี่ขอรีวิวในส่วนของตัวละครก่อนละกันนะครับเนาะว่าสามารถรับได้ยังไงรับได้จากไหนนะครับวงน้องก็คือสำหรับตัวละครนะครับเนาะก็อย่างที่เขาบอกเลยนะครับวงน้องว่าถ้าเราล็อกอินครบ 7 วันนะครับเนาะเราจะสามารถเลือกได้ 1 ตัวนะครับวงน้องกับตัวละครนะครับเนาะเลือกได้แบบไหนนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับวงน้องเราจะสามารถเลือกได้แบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือเราจะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับเนาะแล้วกดรับได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับตัวละครฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนอยากได้นะครับวงน้องก็มีทุกตัวเลยนะครับเนาะก็มีถึง 27 ตัวนะครับวงน้องที่แบบว่ามาแจกให้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็มีหมอโคงนะครับเนาะโมโคเคนลี่นะครับเนาะหรือว่าแม็กซิมพี่ก้าอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่ามีครบจบในที่เดียวเลยนะครับเนาะวันที่ 20 นะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะวันนี้ก็วันที่ 19 แล้วนะครับเนาะก็อีกวันเดียวเท่านั้นนะครับวงน้องก็จับประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือสามารถรับได้เลยนะครับเนาะวันที่ 20 จนถึงวันที่ 6 เดือนหน้าเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะการรับตัวละครก็รับง่ายๆนะครับวงน้องเลือกได้ 1 ตัวต่อ 1 ID นะครับเนาะใครที่แบบว่ามีหลาย ID นะครับวงน้องก็สามารถรับได้หลายตัวเลยนะครับเนาะ1 ID สามารถเลือกได้ 1 ตัวเท่านั้นนะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมแจกตัวละครฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าสายฟรีถามถึงนะครับเนาะว่าตัวละครฟรีๆจะมาแจกวันไหนนะครับเนาะก็มีการประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าตัวละครฟรีๆจะมาแจกวันที่ 20 เดือนนี้นะครับเนาะก็ 100% แน่นอนนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็กิจกรรมหรือว่าหน้าตากิจกรรมนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็สามารถเลือกตัวละครได้ 1 ตัวนะครับเนาะต่อ 1 ID นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของตัวละครลิงนะครับเนาะหมอโค้งนะครับวงน้องโมโคแม็กซิมนะครับพี่ก้านะครับวงน้องแล้วก็มีเคนลี่นะครับเนาะมีลอล่านะครับวงน้องมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็มีทั้งตัวละครผู้หญิงแล้วก็ตัวละครผู้ชายนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยครับวงน้องก็ถือว่าใครที่แบบว่าอยากได้หมอโคงนะครับเนาะก็สามารถคลิกรับไปได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมล่วงหน้า 2 วันละกันนะครับวงน้องที่แบบว่าทุกคนจะสามารถรับได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะวันที่ 20 นะครับวงน้องอย่าลืมนะครับเนาะเข้ามารับตัวละครได้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะกับตัวละครหมอโค้งนะครับวงน้องที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้นะครับเนาะหรือว่าตัวละครลิงนี่นะครับวงน้องที่แบบว่า หลายๆคนขอมานะครับเนาะให้พี่แจกนะครับวงน้องก็คือไม่ต้องขอแล้วนะครับเนาะ GM มาแจกให้แล้วนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของตัวละครฟรีๆแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าวันที่รับจริงๆนะครับเนาะก็สามารถรับได้แบบนี้เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่รับให้ดูนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็รับมาเป็นทางด้านของหมอคงตัวนี้นะครับเนาะตอนนี้พี่รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็คือเราจะได้ถาวรเลยนะครับเนาะแบบไม่ต้องเช่าเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตัวละครฟรีๆนะครับเนาะหายากมากนะครับวงน้องช่วงนี้นะครับใครที่แบบว่าเพิ่งสร้างรหัสใหม่หรือว่าเพิ่งเล่นเกมใหม่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถเข้ามารับกันได้เลยนะครับเนาะวันที่ 20นะครับวงน้องรับได้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเลยนะครับเนาะก็จับประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็มีคนถามถึงนะครับเนาะว่า skin ปืนนะครับเนาะเราจะได้ถาวรหรือเปล่านะครับวงน้องก็คือสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คือกิจกรรม skin ปืนนะครับเนาะจะต่อเนื่องนะครับวงน้องกับกิจกรรมตัวละครนะครับเนาะ skin ปืนนะครับวงน้องจะมาแจกแบบไหนนะครับเนาะก็คือสำหรับ skin ปืนนะครับวงน้องเราสามารถเก็บโทเค็นนะครับเนาะหรือว่ามีโทเค็นให้เราเก็บด้วยนะครับวงน้องไม่ใช่ว่าเราจะสามารถแลกได้เลยนะครับวงน้องก็คือวันหนึ่งนะครับเนาะเราสามารถเก็บโทเค็นได้10อันนะครับวงน้องเราก็มาแลก skin ปืนได้10กล่องต่อวันเท่านั้นนะครับเนาะในนี้นะครับวงน้องก็มีทางด้านของลูกซอง DTAC นะครับวงน้อง XM8 นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ P90 นะครับเนาะ M60 อะไรประมาณนี้นะครับวงน้องเราก็มีทางด้านของฟาร์มมาร์แล้วก็สกานะครับเนาะก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องกิจกรรม skin ปืนนะครับเนาะสามารถเก็บโทเค็นได้นะครับวงน้องก็ตั้งแต่วันที่ 21 เป็นต้นไปนะครับเนาะจนถึงวันที่ 27 นะครับวงน้องก็ถือว่า 1 สัปดาห์เต็มๆนะครับเนาะกับการเก็บนะครับวงน้องก็คือการเก็บโทเค็นนะครับเนาะเพื่อมาแลก skin ปืนฟรีๆนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนถาวรนะครับเนาะหลายๆคนถามมานะครับว่ามีถาวรหรือเปล่านะครับวงน้องก็คือ 5 กล่องนี้นะครับเนาะมีถาวรทุกกล่องเลยนะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มีหลายคนนะครับเนาะได้ถาวรจากกิจกรรมแบบนี้ด้วยนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครดวงดีก็รับไปเลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของลูกซองดีแท็กนะครับเนาะที่แบบว่าบวก damage 1นะครับวงน้องก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ก็สามารถหาโทเค็นนะครับเนาะมาแลกได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นวันที่ 21 เป็นต้นไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถเล่นได้ยกเซิร์ฟเล่นได้ทุกคนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าใครที่เป็นสายฟรีนะครับห้ามพลาดเลยนะครับวงน้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวละครฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถเลือกได้1ตัวแล้วนะครับเนาะก็ยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือเป็นทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะในวันที่ 20 นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับวงน้องก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับเนาะก็จะสามารถรับได้ทุกคนแล้วนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับเนาะพี่เชื่อว่าทุกคนอยากได้ตัวละครฟรีๆแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็อย่าลืมกันด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้กิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะก็สามารถคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้ กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องก่อนที่จะจากลากันไปได้นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับวงน้องเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะใกล้จะครบ 200,000 คนแล้วนะครับวงน้องก็คือพี่ขอเลยละกันนะครับเนาะฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับวงน้องเข้ามาแล้วนะครับน้องก็อย่าลืมละกันนะครับเนาะขอนิดเดียวนะครับวงน้องก็คือกดติดตามเท่านั้นนะครับเนาะพี่ก็มีความสุขแล้วนะครับวงน้องก็พี่ก็จะมาแจกของทุกสัปดาห์ให้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย